ครับส่งงานซ่อมอีกหนึ่งลำนะครับโดรน Sg907pro ของพี่ธวัชชัยนะครับ จังหวัดระยองนะครับ นี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะมา test ส่งงานให้นะฮะ นะครับ โอเคนะครับ gimbal ใช้งานได้ปกตินะครับ จะมา test บินให้ชมนะครับ นี่นะครับ บินในบ้านนะครับ บินปกติเลยนะครับ นี่นะครับ บินปกตินะครับ โอเค